ก็กราบสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องมาออนไลน์นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด100วันนะครับ ใน เรื่อง ยุคกลางไม่ใช่เรื่องนี้เขาเรียกว่าในโลกยุคกลางนะครับผมมาพบกับเพื่อนๆของผมนะครับ ที่จะไปร่วมเอาชีวิตรอดด้วยกันนะครับ อ้าว
NIGHT GG ครับผม
ไนท์จีจี
โม Monogram ครับ
และ Monogram นะครับผมนะถ้าทุกคนแบบพร้อมเอาชีวิตรอดกันแล้วก็ไปกันเลยครับ ไปกันเลยดีกว่า
ไป
ไป เฮ้ย อุ้ยมาถึงก็อยู่ในหมู่บ้านเลยเหรอ อุ้ย
เฮ้ยดวงดีมาก
เพิ่ง รู้
อุ้ยเพิ่งรู้โอ้เฮียละ
เลยนะเนี่ยเกิดในหมู่
โอ้
มา
อุ้ยเนี่ย มันไล่ฆ่าเราเนี่ย
อุ๊ย
ไม่เป็นไรเพื่อน ทำไมไอ้นี่มันมา
โอ้มัน
หาเราตั้งแต่นี่เลยวะ
เออทำไมมันมาหาเราตั้งแต่เริ่มคลิปเนี่ยเกิดมาก็เจอเลยเนี่ยโอ้ อุ้ยเจอซอมบี้มันไม่โดนแดดเผาด้วยเนี่ยโอ้
โอ้
ซอมบี้โกงซอมบี้โปไอ้เหี้ย
โอ้โห การ
เอาใหม่นะ
โลกไอ ยุคกลางนี่อยู่รอดยากมาก
ใช่ ถ้าเป็นยุคกลางจริงๆแล้วเราก็รอดยากกว่านี้อีก
ใช่ อันนี้คือย่อยๆนะครับน้ำย่อยนะครับ คือซอมบี้ไม่โดนแดดนะครับคือโดนแดดแล้วไม่เป็นไรนะงงมากเลยว่ะ
ขี้โกงจัดอะ
ขี้โกง เพื่อนอย่าลืมเอาเตียงไปคนละอันนะเสื้อเรา
อ่า
ๆได้
เอาเตียงไปคนละอัน
ไข่ตัวนั้น
อาจจะได้ save
อ่าลืมมึงเอาอย่าลืมเออสวยไข่เอาข้าวว่าดีมากเพราะว่ามันจะอิ่ม
โอเค เฮ้ยเราเอามันไปด้วยเอาไปปลูกนะได้นะ
ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณไอ้สองสามหัวใจปะ การเพิ่มขนมปังอะ
สามหลอดสามหลอดสามหลอดหัน
สามหลอดก็น่าจะ3หลอด ตอนนี้เราไม่มีไม้แต่เรามีอาหาร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แทะหมู่บ้านเอา
อุ้ย อุ้ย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 จะตายจะตายจะตาย
ได้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยชาวบ้านโดนซอมบี้ไล่ฆ่าเนี่ย
เราต้องหาโกเลมไหมเพื่อนเราต้องใกล้ๆโกเลม มันจะป้องกันเราได้ คือคลิปเราอาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยนะครับ เราเล่นเพื่อความบันเทิงแล้วก็ ความสนุกสนานนะครับผมเราไม่ได้เล่นเพื่อแบบความซีเรียสอะไรพวกนี้นะ
ทำอะไร
ทุกคนอย่าใส่อารมณ์ตามเกมนะครับเราก็ เล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับผมนะ ว่าตอนนี้อยากได้ไอ้นี่ว่ะไอ้ โต๊ะครับ ขี้เกียจครับ
เออเออในบ้านก็มีนะในหมู่บ้านเนี่ยมี
อุ้ยเพื่อน ชิบหายละเจอ
โอเค
ทหารม้าบ้านกูปลอดภัยเพื่อนมาหลบมาหลบมาหลบเพื่อนไป
ปลอดภัย
<laughs> เพื่อนประตูทางนี้เพื่อนประตูนี่เข้ามาเข้ามา
ปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัยแล้ว
<laughs> ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย
เป็นไงเป็นไงเพื่อน เดี๋ยวเราเอาโต๊ะข้าวกัน
เอาไอ้ไผ่ไปไหนนะ
นี่ เฮ้ย
มาครับได้
เอามาทำไมวะ โอ้ มาทำไมก็ไม่รู้ ทำไม
อืม
อย่างแรกเราก็ต้องมีอันนี้เรามี pickaxe แล้วเราก็
ข้าคิดว่าเจ้า บางอย่างนะ
ต้องมีขวาน
นะข้าคิดว่าเจ้าลืมอะไรไปบางอย่างนะครับ
ไม่ลืม ไม่ลืม
เดี๋ยวแนะนำแนวช่องของพวกเราไง
อ๋อ ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่อง NIGHT GG ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ แปะรูปภาพข้างๆนะครับผมนะ และอีกคนก็ช่อง
เกือบตายเกือบตาย
Monogram นะครับ ก็ผมจะใส่คลิปใส่อะไรพวกให้นะครับ
เกือบตายโอ้ โอ้
ใส่รูปภาพนะครับ
โอ้
อุ้ย ด้านนอกอะไรเนี่ย
เพื่อนเพื่อนรู้สึกนะเพื่อน
เพื่อนบ้านเราปลอดภัย
ด้านนอกเจออะไรไม่รู้
เพื่อนบ้านคือบ้านเราปลอดภัยไม่ต้องห่วง
แน่นะวิ
ใช่ปลอดภัย ไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้
แน่นะวิ
จริงจริง
แน่ใจ
<laughs> ขุดหินก่อน ขุดหินก่อน
ใครก็ได้ มา
คือบ้านเราแบบถึงจะนิดเดียวใช่ไหม แต่เราสามารถทำให้มันกว้างได้ โดยการขุดลงดิน
ด่วนเลยด่วน เดี๋ยวข้าขุดไปทางซ้ายเองเจ้ารีบไป
โอเค ได้เลย ตามนั้น
ขวาลายซ้ายดี
ขวาปีซ้ายจะไหล
เดี๋ยว ฆ่าซอมบี้ก่อน
อะไรแต่ว่าลืม
ซอมบี้ตายแล้ว
ขวาเอ้ย ขวาปีซ้ายจะไหล
งั้นขออนุญาตเปิดแสงสุดก่อนนะครับขออนุญาตเออ
เปิดแสงสุดแล้วหยุดที่ตาทองคำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพื่อน <laughs> เปิดแสงสุดแล้วหยุดตาทองคำ
<laughs>
ครับ pickaxe
เฮ้ยห้องกูไม่มืดไอ้เหี้ยไม่น่าเปิดให้มืดเลย
เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้โห
โอเค
ทำไมแฟนกูตอนนี้คือแบบอะไรของกูวะเนี่ย
อุ้ย <laughs>
คือแบบแม่งแสงไอ้ที่แบบบลูทูธเนี่ยแม่งโคตรแบบแสบตามาก
จ้าจัด เฮ้ยไอ
โอ้เกือบตาย
เพื่อนเราอยากได้หัวมังกรว่ะ ไปล่ามังกรให้หน่อย
โอ้โห
<laughs> ไปล่ามังกรเลย มาถึงเปิดมา
โอ้แค่เอาชีวิตรอดยุคกลางนี้ก็ยากแล้วนะเมื่อกี้เจออะไรก็ไม่
<laughs> เพื่อนใครหิวข้าวอาหารอะไรไหม
ซอมบี้ก็โดนก็ตาย
ใครหิวอาหารอะไรไหม
ไม่หิว
ไม่หิวไม่หิว
ไม่มี
โอเค โอเค ถ้าหิวบอกแล้วได้
โอ้ย
เรามีขนมปัง9ชิ้น
มอดนี้โคตรดีอะไรอ่ะผมมีไอ้แตงโมประมาณหนึ่งกองแล้วอีกอันนึงก็มีประมาณ18อันนะคิดว่าผมหิวปะล่ะ
โอ้ย เองไปเอาแตงโมจากไหนมาวะน่ะ
ฟาร์ม EP ก่อนนะครับผมตายแล้วตัวนึง โอ้พี่ก็เลย
โอ้โห พี่กับฟาร์มเทพเกิน อย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย มันกูมีวิธีละ
อุ้ยลืมไปว่ามันอุ้ย จริงๆก็อยากจะเก็บไว้อยู่นะครับแต่ว่าโอ้บล็อกไม่พอ
ตาย โอเค สวยเพื่อน เองเห็นไอ้ดำๆข้างๆนั่นไหมน่ะ เองเอาได้ดิ เราให้เลย
อุ้ย
<laughs> มันไปไม่ได้ป่ะเพื่อนเราไปกันดีกว่า
เข้า
เองเห็นนู่นไหม ไอ้สีฟ้าๆนั่นน่ะ เองฆ่ามันได้อะ เรายกนิ้วโป้งให้เลย
กูว่ากูตายก่อนดีกว่า
อย่าระเบิดนะเว้ย
โอ้ตอนนี้ monster เยอะมากเลยนะ
อย่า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 เออ เฮ้ย
ถือว่าอันตราย
พื้นไม่ระเบิดด้วย อุ้ย อันตรายอันตราย อันตรายตะละลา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 ย
เจ้าเพิ่มวัดอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะเอ๋ยโอ้โหชุดโคตรเยอะอะ
ฮะ งั้นแสดงว่ามันต้องมีแร่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็ มอนยุคกลางไง
โอ้โหวิทำไมมันเยอะจังวะ เออเยอะเยอะ
มีมันมีแร่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ชื่อว่า steel
Steel
กูที่อ่านหนังสือ
ingot
steel ingot อ๋อมันสล็อตแล้วได้เงิน
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้ว
steel ingot ปั่นสล็อตแล้วได้เงินอะไรนี้ใช่ไหมเพื่อน
แล้วไผ่ไปไหนอะ
น่าจะไปขุด
อ๋อ
เหมืองงั้นเราลงตามไผ่ไหม
ได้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 
เออคุณมาหาเราดิตามชื่อเราอ่ะ
หรือ เอองั้น
มาหาเราหน่อย
เราขุดตามไปหาเขาดีกว่า เออเดี๋ยวเราขออยากได้ไม้เพื่อนมีไม้ไหม
อ๋อก็ไม่ละ
อยากได้ไม้
อืมไม้เหรอ
อ่า
ไม้มีประมาณ23อันกูไปขุดมาตอนไหน
โอเคขอหน่อย ขอหน่อย
ครับเอาไปหมดเลยกูไม่ต้องการ
อุ้ย ไม้แปรรูปด้วยอุ้ยไม่ได้เพื่อนเพราะว่าเราไม่สามารถทำถ่านได้ มันต้องเป็นไม้ที่ยังไม่แปรรูป
ไม้กูมีแค่ไม้แบบที่มันเป็นท่อนท่อนที่ยังไม่ได้แปรรูปอะแค่อันเดียว
อุ้ย อุ้ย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 เพื่อน เจ็บหนักเจ็บหนัก ขอ save เตียงในนี้ได้ไหมขอ save หน่อยนะ เพราะว่า เราจะต้อง save โอเค
เพื่อนขุดมาหาเราหน่อยเรากำลังขุดไปหาเนี่ย
เดี๋ยวเราทำการตัดไม้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เจออะไรก็ไม่รู้เต็มเลยด้านนอกอะ โอ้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  พี่อย่าให้ผมโหดนะพี่อย่าให้ผมโหดเดี๋ยวผมกระโดดถีบพี่เลยได้ป่ะ
อ่าอยู่ไหน
เอ้าใครทำอะไรเนี่ย
เจ็บหนักจะตายเพื่อน เชี่ย
เอาตามตรงนะไม่มีท็อตแม่งเล่นโคตรยากลำบาก
ได้ละได้ละ คือเราไม่ได้เอาท็อตหรอกนะอันนี้คือเราเผาอาหารและให้มันมีแสงสว่างไว้เพื่อน
เออเจอแล้ว
อุ้ยนี่มันคู่ชีวิต
โอเคงั้นเราสร้างบ้านใต้ดินก็น่าสนอยู่นะเพื่อนดูดิ <laughs> เริ่ม
<laughs>
ว่าเอาชีวิต
ต้น
อันนี้ยุคกลางนี่ยุคกลางอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็น
คือเริ่มต้นของเราจะต้องเป็น ถ้ำเว้ย
เน้นเน้นหานะเอ้าไม่มีใครไปล่าสัตว์แบบนี้ก็ชิบหายสิ
เฮ้ยเรามีขนมปังเรามีขนมปัง
ไม่มีขนมปังอยู่
คือเราเผามันด้วยไงมันในเตาอ่ะมีตั้ง60อันเลยนะ ดูดิ โอ้โห
โอ้กูมี แล้วเมล็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
กิน เฮ้ยคือเราอยากจะเก็บมันไว้เผา
ได้แตงโมเหรอ
ไว้ปลูกด้วยไว้ปลูกด้วย
เอาไว้ปลูกแค่อันเดียวพอ
เฮ้ยเราปลูกเอา 20อันเลยนะ
เพราะว่ามันขยาย
อ่ะงั้นปลูกสัก 10อันพออ่ะ
ได้
โอเคตามนี้ โอ้โหพี่ถึงจะเงียบก็เงียบจัดเลย
อะไร
อะไรอะไร
เงียบเงียบเกินพวกเองตั้งสมาธิรออาหารกันใช่ไหมเนี่ย
แล้วใครเอาขนนกมาวะ ใครเอาขนนกมาเนี่ยโอ้ ไม่คาบกล่องครับล่ะ
ก็กราบนะครับโอ้วันนี้นะผมจะมาการ
ถามแล้วก็ถามแล้วก็
ไปครับขอกราฟไป ใครมันเล่นขำๆนกกูตบหน้าทิมแม่งเลยนะ
โอเคเราไม่มีอะไรจะให้ แต่เรามีขยะให้
มึงใช่ไหมไผ่
นะ
กูฆ่ามึงที
เอายังไม่ได้ทำ
ไอ้นั้นมึงลืมปรับอะไรเปล่าเพื่อนทำไมกูเอาอันนั้นไม่ได้อะ
อันไหนนะ
เอาทับไปที่มือซ้ายไม่ได้อะ
อ๋อมันเอาไว้ไม่ได้มันเอาไว้ไม่ได้
มันเป็นมอส ไม่มีหรอก
คือใน Bedrock มันทำไม่ได้แต่ยกเว้นจะลง mod
อันนี้ทางขึ้นเหรอ น่ากลัวขนาดนี้กูไม่ขึ้นดีกว่า
เอ้ยเราอึดไปไหมเผื่ออาจจะมีตัวอะไรลงมา
ได้ได้ กดไปที่15บายนะ
โอ้ พี่เกินพี่เกิน
ไม่เจอเอง
สวย
กดไปสองสาม
โอเค เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอ คือเราอยากจะทำการ
กดไปสองสาม
งั้นตอนกลางวันเราไปโด้ไหม เพื่อนกลางวันละ กลางวันละ
ไปโดเลยเดี๋ยวกูขอขุดเหมืองนะครับ
ได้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 กลางวันละเนี่ยกลางวันละ
ทำไม
ไม่ใจนะทำ
ใคร
กลางวันละเพื่อนอุ้ยอีเชี่ยว
โอ้ติดไฟติดไฟ
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
ไอ้ไผ่เอ้ยไม่สิไอ้ไผ่
ไฟ
<laughs> เป็นไงเพื่อนกลางวันไหม
ถ้ากูมอบหมาย ให้ไอ้ไผ่มันไปล่าสัตว์อะไรพวกนี้มันได้ปะวะ กลัวมันตายอ่ะ
โอเค
น่าจะได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ได้แต่
ไหวปะ
อยู่
เราอยากโด้ด้วย เพราะว่าถ้าอยู่เฉยๆมันออกจะน่าเบื่อ
ได้โอเค ไปโดหมู่บ้านมาให้หมด
คือตอนเนี้ยเรามีข้าวเหลือเฟือแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าแค่มันก็ได้ละ
อันนี้
แค่มันนี่มีตั้ง40กว่า
โอ้ มีอะไรจะบอก
ว่า
พี่แอ๊กอะใกล้ใกล้ใกล้แตกแล้ว
อ๋อแตกแล้ว pickaxe อะ
กู อืมกูมาแป๊บเดียวเกือบแตกแล้วอ่ะสีแดงแล้วอ่ะขีดอ่ะ
pickaxe พัง พี่
พูดเร็ว
ของพี่ก็พูดแบบอันนี้หน่อยก็ได้นะ
พูดอะไรอะ
<laughs> พูดแบบ
พูดให้เข้าใจง่าย
เออใช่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 
เออ pickaxe ใกล้หักแล้ว
อ๋อโอเคใกล้หักละ ฮะ
<laughs>
<laughs> มันก็แปลกอยู่ดีว่ะ
โอ้โห เสียงดังเพลง
แพงปงปงแพงเพง จะคราฟคาตาโนคาตานะ ตอนนี้ขาดไม้ว่ะ
มันคราฟยังไงอ่ะ
ใครมัน
มัน
ทิ้งระเบิดอะไรนะหมด
มีไม้แปรรูป
ฮะ
มีไม้แปรรูปปะ
ม
เดี๋ยวเอาให้
ี
คราฟทำยังไงคราฟให้หน่อยดิ โคตรอยากได้คาตานะ
อ๋อคาตานะเหรอ มันต้องเขาเรียกว่ายังไงวะ มีเหล็กอะ
แล้วน้ำมันต้องเออมีเหล็กใช่
มีเหล็ก แล้วมีไม้สติ๊กอะไรก็ไม่รู้อะไอ้ที่มันเป็นด้ามจับอะแต่เราไม่รู้ว่าด้ามจับมันอะไรวะ
โหอยู่ด้านล่างสุดเลย
ยากพี่ยากมันยาก ต้องใช้หนังวะเพื่อน มันต้องใช้หนัง มันจะมีหุ่นฟางด้วย
เฮ้ย เฮ้ย มันสามารถคาบหอกได้โคตรเท่
ใช่ มันมีอาวุธหลายอันเลยแหละ แต่ตอนนี้เรารอกลางวัน เพื่อที่จะรอเธอ
ไอ้ที่ดาบ ไอ้ที่ไม้สติ๊กยาวๆที่มันมีอะไรมัดอยู่ตรงกลางกูรู้เว้ยต้องใช้หนังสัตว์อะหนังสัตว์ไว้ตรงกลางแล้วไม้สติ๊กสองอันอยู่ข้างบนและล่างมันน่าจะ
โอ้โหย มาใกล้ๆพี่สิจ๊ะ อุ้ย
อ้าว ดาบยาวเฮ้ยนี่ขาดาบคราฟดาบง่ายนะเนี่ย อ้าวง่ายเลยทีนี้
โอ้โหเชี่ยมัน
คนอื่นอาจจะมองเป็นเรื่องง่ายนะเอ้ยเรื่องยากนะครับแต่ผมเป็นมองเป็นเรื่อง อีขออนุญาตคราฟกล่องนะครับผมรู้สึกว่าพวกมัน
โอ้ยเชี่ยมาตั้งแต่ไกลเลยไปเพื่อนมีกระดูกไหมเมื่อกี้ใครเก็บกระดูกไป
เมื่อกี้ไม่มีอ่ะ
ไอ้กระดูกมันมีค่านะ
ไอ้ไผ่มึงได้เอาเตียงมาปะเนี่ย
เอามาเอามา
เออเอา เออโอเควางวางวางเพื่อกลางวันกลางวัน เออ
เออนอนเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ก็ว่าละ
เสร็จ
เอ้าเตียงเข้าตัวใครเนี่ยขอหน่อย เอ้า
เอา
เฮ้ยทำไมกดโอเคกดได้
นอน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 
นอนเหรอโอ้ย
นอนให้มันกลางวันให้มันกลางวัน รู้งี้นอนนานละ
เออนอนเลยทุกคน เออ ทำไมไม่นอนวะ
คือเรายังไม่รู้แต่ขอกินน้ำแป๊บนะ
โกเตียงมาไว้ทำไมตรงนี้ โอ้เอาเตียงมาทำไมสี่อันเอามาทำอะไร
โอเค <laughs> ไม่เผื่อมีคนที่สามเพิ่มมา
โอ้คนที่สี่สิคนที่สามบ้าอะไรล่ะ
เออเออเนาะ
เฮ้ยทหารมาทหารมาทหารมามา
ไม่เป็นไรของเราปลอดภัยเราไม่เป็นไรหรอกเราแบบ
เนี่ยมันตีเราอ่ะ
<laughs> เพื่อนถ้าเองได้มาดูคลิปเรานะเองจะอึ้งเลยว่าเราทำยังไงเพื่อไม่ให้ซอมบี้ไอ้พวกนี้ตีเรา
ทำไมวะ
<laughs> โคตรเกรียนอ่ะ
อะไรอยู่ด้านบนอ่ะฝูงซอมบี้เหรอ
เฮ้ย อุ้ยเชี่ย มาแต่ไกลเลยนะพี่บ่าว
ถ้ามีอะไรไว้ก็เอาไว้ข้างในกล่องนะไอ้เหี้ยถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มก็คราฟกล่องมาด้วย
มาซอมบี้คิดว่าเปรี้ยวก็โดนผมเปรี้ยวดงนรกไปหมดละ
ฮะ
ได้หนึ่งโซหนึ่งโซคือทำอะไรอ่ะโซอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่าถ้าแบบถ้าอยากประหยัดถ่านไว้หน่อยก็แบบยังไงนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ
เผา
ก็ใช้สามารถใช้แบบไอ้ที่มันเป็นอุปกรณ์เหล็กเอ้ยอุปกรณ์ไม้เอาไปเผาได้
โอเคตามนั้นเออเพื่อนเราจะใช้ไอ้หน้าไอ้ตรงที่มันปลูกผักหน้าบ้านอ่ะเราเอาเป็นที่ปลูกผักของเรานะ
โอเคโอเค
ได้ได้
ไม่แน่เราอาจจะตั้งหลักที่หมู่บ้านเลย
ได้
เดี๋ยวดูก่อน
ตั้งเลยก็ได้ ถ้าใครหิวแตงโมก็
เพราะว่าถ้าที่ไหนดีที่นั่น
ถ้าใครหิวข้าวแล้วก็ประมาณแบบอาหารหมดแล้วก็อย่าลืมมาเอาที่แตงโมแล้วกัน
โอเค
แตงโมอยู่ในกล่อง
เฮ้ยแต่ในเตามีโคตรเยอะเลยนะเพื่อนเองดูดิ
ไว้ตรงนั้นก่อนดีกว่า
เออ
เมื่อกี้ข้าขุดไปทางใด
นี่ไง สวยเพื่อนเราก็สามารถทำการปลูกพืชได้แล้ว
ถ้าใครเจอทองเอามาด้วยนะจะคาบแอปเปิลทองด้วย
โอเค ไอ
อ้าวคลิป
โอเค
เพื่อนไอตัวนี้มันจะตีเราไหมเนี่ยไอที่มันเป็นตัวม้า
แล้ว
เนี่ย ตัวม้าเนี่ยไอตัวคนดิ อะไรวะตัวคนตัวม้า นั่นแหละสองอย่าง มันจะตีเราไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนผีไล่ฆ่า
เฮ้ยเองสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์
ครึ่งม้าครึ่งคน
สวดมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะในนั่ง
โอเค
เรียบร้อย
ตาย
น่าจะเป็นแบบเข้ามนุษย์นะเพื่อนที่มึงพูดอะ
ไม่โดนผีมันลอยตัวอยู่เนี่ย
เป็น ไม่ไอม้าไอม้า
อ๋อม้าไม่มันเราไม่ได้ใช่โดนม้าเราโดนไปล่าอาหารอุ้ยม้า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 
เออ สูดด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 ูดเสียดายของดูด
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว
อย่าล่ออย่าล่อมาด้วยอย่าล่อมาด้วย
ดูเสียดายของ
เป็นไง
เพื่อนเพื่อนเอาเลยเพื่อน
เป็นไง
เออ
เอาเลยเรา
คน
กูขอ
เองเอาคนเดียว
คือเอาง่ายไอ้ส่วนคนปลูกพืชมันไม่โดนหาเลยเลย
เออทำไม
เมื่อกี้ไอ้นัทยืนอยู่นิ่งๆอ่ะเออแล้วกูวิ่งไปหานัทแม่งไอ้นัทไม่โดนวัด
เฮ้ยม้าม้าม้าสองตัว
กูเทพไงเพื่อนกูเทพ ว่าอยากได้ข้าวอยากได้ข้าวขอข้าวหน่อย
กูเจอนี่ว่ะ กูเจอของดีเพื่อนมันเป็นไอ้ที่มันเป็นแร่ม่วงๆอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวขุดไปให้
เฮ้ยอะไรอ่ะแร่ม่วง
ได้ไหนวะ
แร่ที่แบบมันติ้งติ้งติ้งเหมือนไอ้ อะไรสักอย่างแล้วเจอเหมือง
แน่
ไม่เชื่อมึงลองลงมาตามทางที่กูขุดดิ
อ๋อของมันเป็นไอแร่นั่นน่ะนะเออเออขุดขุดขุดเผื่อมันอาจจะทำซุปได้เพื่อน เราคิดว่ามันทำซุปได้แน่ ตอนนี้เราเจอแตงโมเยอะมากเราควรจะปลูกแตงโมไหม
แต่ว่า
หรือว่าเราจะปลูกแค่มันเพราะว่ามันสามารถเผาได้แล้วก็ได้อิ่มเร็วกว่า เพื่อน
อ่าแตงโมก็ได้ มันฝรั่งดีกว่านะเราว่าเอามาเผาแล้วมันอิ่มเร็ว
ใช่ ใช่เราก็ว่างั้น
มันดีกว่าแตงโม
มันฝรั่ง เพื่อนเองเห็นไอ้นู่นไหม
เดี๋ยว
ไอ้ที่มันเป็นบ้านลอยได้นู่นน่ะเราอยากไปดู เฮ้ยเดี๋ยวเราขอไปปราสาทไอ้ที่มันสูงๆนั่นน่ะ แต่ตอนนี้ยังของยัง
นั้น ไปด้วยนั้น นั้นไปด้วยไหม
ไปไหนไปไหน
เดี๋ยวค่อยไปสำรวจดีกว่าเนาะ เรารอคืนนี้
โอเคโอเค
หรือว่าจะไปเลย
ค่อยไปสำรวจ
เดี๋ยวเราลองสำรวจดูก่อนถ้ามันไอ้นี่กัน
สำรวจแบบรอบๆก่อนเพื่อนสำรวจแบบรวดๆก่อนเอ้ยรอบๆเพราะว่ามันจะดีกว่า
โอเค
ถ้าเข้าไปแบบบุบบาเลยเดี๋ยวมันตาย
โอเคตามนั้น
ทำไมค่าบั๊กเช่นนี้
ระดับเราเว้ยเราจะไม่ไต่ขึ้นไปหรอก
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน โอเค
ทำไมกูบั๊กวะ นะ ของกูบั๊กอะโทรศัพท์กูบั๊กแบบเวลาขุดแล้วมันไม่ drop อะ
เออเพื่อนหลุด
ไหล
อ้าว
เอ้า
เรียบร้อย
โอเคนะครับทุกคนถึงฉากนี้ปุ๊บคือเกมผมหลุดนะครับเกมมันเขาเรียกว่ามันแคสมันค้าง แล้วมันก็ เด้งออกนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะต่อ EP 2 ใน คลิปหน้านะครับวันหน้านะครับผมนะไม่แน่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้